ดีหมดทุกอย่างเลยนะชาวลัคนาราศีพฤษภในเรื่องของการเงินนะถ้าเปิดได้ไพ่แบบนี้อาจารย์อ่านตามไพ่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะเฮงแน่นอน ไม่ว่าอะไรที่แบบว่าคุณทำมาใครจะทำนายคุณว่าไม่ดีนะแต่อาจารย์ว่าดี
อืม ครับ
แต่ว่าในส่วนว่าดีมันไม่ใช่ว่าดีเต็มร้อยคนเราสร้างทั้งบุญสร้างทั้งบาปใช่ไหมคะมันก็มี
ต่างคนต่างวาระต่างกรรมกันไปนะครับ
ใช่มันก็จะมีแบบทั้งทุกข์ทั้งสุขอะไรแบบนี้พูดถึงว่าในส่วนของเรื่องเงินนะคะคุณก็ จะดีขึ้นนั่นแหละนะคะอะไรที่คุณทำไว้เงินก็บางทีจะมาประสบผลสำเร็จ
อ๋อในช่วงนี้
ในช่วงนี้หรือว่าเงินที่คุณทำงานแล้วยังไม่ได้โปรเจกต์อะไรที่มันยังไม่ผ่านบางทีมันอนุมัติไปแล้วมันผ่านแล้วแต่เงินยังไม่ได้
ช่วงสิ้นปี ครับ อ๋อ
เงินค้างเงินตกเบิกเงินโปรเจกต์อะไรที่ยังไม่ได้คือมันก็จะมาทยอยได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ
ครับ
ถ้ามันมีจะผิดพลาดบ้างอะไรบ้างนะมันอาจจะแบบล่นไปถึงประมาณมกราหรือกุมภาในบางดวงนะคะไม่ได้ทุกคนนะคะไม่ได้พูดถึงทุกคนว่าสิ่งที่ผ่านมาแล้วในอดีตหรืออะไรพวกนี้บางทีอาจจะ
อัน ครับ